สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับหุ้นฮานอยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า หกสาม นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตย้อนผลงานของประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า หกสาม ก่อนนะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะฮานอยชุดพิเศษนะคะ วันนี้ผลมันออกนะคะ สี่สองแปด นะคะ กับ แปดศูนย์ นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวเด่นตัวเน้นไม่เข้านะคะ แต่จะมาเข้านะคะ ตัวแนวเลขไล่นะคะ ถ้าใครชอบแนวเลขไล่เลขแปดนะคะ ตรงนี้คุณได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ได้ตัว แปดศูนย์ แล้วก็ตัว แปดสองสองแปด ด้วยนะคะสำหรับนะคะฮานอยนะคะ ชุดธรรมดานะคะ ผลมันออกนะคะ เก้าเก้าหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าตัวเด่น เก้า แล้วก็ หนึ่ง นะคะ แถมเข้าตัวเน้น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นแนวเลขไล่เก้านะคะ คุณก็จะได้ตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ไปด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่เล่นแนวเลขไล่หนึ่งก็จะได้ หนึ่งสามสามหนึ่ง ไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถ้าใครได้ดูสถิตินะคะ ต่อไปนะคะ ชุด วี ไอ พี นะคะ ผลมันออกนะคะ วันนี้ เก้าแปดแปด กับ สี่ห้า นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่นนะคะ ตัว แปด นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าตัวกันนะคะ สี่ห้าห้าสี่ นะคะ ใครเล่นแนวเลขไล่แปดนะคะ คุณได้ ตัว เบิ้ลนะคะ แปดแปด ด้วยนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ชุด สี่ดี นะคะ ชุด สี่ดี ผลมันออกนะคะ สามแปดสอง กับ สามเจ็ด นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าเด่น เจ็ด นะคะ เจาะไปไม่ถึงนะคะสำหรับตัว เจ็ด นะคะ ก็ได้เป็นตัวเด่นไปนะคะสำหรับแนวเลขรูดนะคะ ต่อไปลองมาดูเจาะรวมมิตรนะคะ ตรงนี้นะคะว่า ผลมันมีออกอะไรบ้างนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะได้ กี่ลัดเดี๋ยวลองมาดูนะคะ ผลนะคะเด่นนะคะวันนี้นะคะ มันเข้าเด่นเจ็ดนะคะ เข้าเด่นเจ็ดตรงนี้นะคะ เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดอ๋อไม่ถึงนะ เข้าเด่นเจ็ด เข้าเด่นแปดนะคะ ตรงนี้แล้วก็เข้าเด่นเก้านะคะ แล้วก็เข้าตัวกันนะคะ สี่ห้าห้าสี่ ตัวนี้ของชุด วี ไอ พี นะคะ หนึ่งลัดแล้วนะคะ ต่อไปเข้าเบิ้ลแปดแปดนะคะ ของชุด วี ไอ พี เหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูแนวเลขไล่ค่ะ มันเข้าแนวเลขไล่แปดนะคะ ถ้าใครแทงนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ จะเข้าแนวเลขไล่ของชุดพิเศษนะคะ แปดสองสองแปด ก็เข้าของชุดพิเศษเหมือนกันนะคะ สองลัดแล้วนะคะ เข้าตัว แปดแปด นะคะ ของชุด วี ไอ พี นะคะ ส่วนใครเล่นแนวเลขไล่เก้านะคะ ตรงนี้นะคะ คุณจะได้ตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ด้วยนะคะ ของฮานอยชุดธรรมดานะคะ ก็ถือว่าชุดเจาะรวมมิตรตัวนี้ก็ได้ตังค์อยู่แล้วนะคะ สามต่อหนึ่งนะคะ ยังไงก็ยินดีสำหรับคนที่ ดูสถิติของนาคาพารวยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะแนวทางนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้านะคะ ว่าแนวทางของนาคาพารวยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ ตอนนี้ก็ยังทำคลิปหน้าปกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้อง รอทาง YouTube นะคะ เปิดวันจันทร์นะคะ เพราะว่ามันต้องแก้ไขนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ถามร้านโทรศัพท์ทุกร้านแล้วก็งงเหมือนกัน ทำให้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องถามพวกครีเอเตอร์ของ YouTube นะคะ ว่ามันจะแก้ปัญหาสำหรับการเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ฮานอยชุดพิเศษนะคะ ประจำอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า หกสาม นะคะ ตรงนี้นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้นะคะ มีเด่นนะคะ มีเก้านะคะ มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ เจาะเน้น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะคะ ตอนนี้เป็นฮานอยชุดพิเศษนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมสถิติเดิม อย่าลืมตัวกัน สาม ตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ฮานอยชุดธรรมดานะคะ นาคาพารวยเจาะได้สอง ได้สาม ได้สี่นะคะ เจาะเน้น สอง สาม สอง สี่ แล้วก็ตัว สาม สี่ นะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมตัวกัน สาม ตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปชุด วี ไอ พี นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้นะคะ มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ เจาะเน้น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะคะ เช่นเดิมอย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปชุด สี่ดี นะคะ นาคาพารวยเจาะได้สาม ได้สี่ ได้ห้านะคะ เจาะเน้น สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเหมือนเดิมตัวกัน สาม ตัวตรง แนวเลขไล่ค่ะ ต่อไปลองมาดูนะคะ ชุดเจาะรวมมิตรนะคะ ตรงนี้ค่อยๆดูนะคะ ได้ตังค์จริงนะคะ ช่องนี้คุณทอง อ่า เขาเรียกอะไร คุณเล่นช่องเดียวนะคะ แต่ว่าคุณเก่งไว้เลย สี่ฮานอยนะคะ ยังไงก็เข้าอยู่นะคะ สามในหนึ่งเนาะ หรือไม่ก็สองต่อสองเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ มีเด่นเก้า เด่นสอง เด่นศูนย์ เด่นสามนะคะ เจาะเน้น เก้าศูนย์ สองสาม ศูนย์หนึ่ง สามสี่ นะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ สามตัวตรง แนวเลขเบิ้ล แนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ สถิติของนาคาพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ตรงนี้มีข้อคอมเมนต์ใดๆได้หมดนะคะ ยินดีนะคะ รับข้อคิดเห็นจากเพื่อนๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คลิปหน้าปกอะไรยังไม่เรียบร้อยนะคะ พอดีเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่นะคะ ยังมึนๆอยู่นะคะ บางคลิปอาจจะยังไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยทุกๆคนด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ยังใช้ คอนเซปต์เดิมก็คือขอเพื่อนๆนะคะ ปังๆ รวยๆ รับทรัพย์ในทุกๆหุ้นที่นาคาพารวยได้วางไว้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาคาพารวยได้ทำคลิปดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ